ที่มาที่ไปของประเพณีผิด อันเกิดจากคำแต่งใหม่ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูป อานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปมีปรากฏในเรื่องวัดตังคุลีราชชาดก กล่าวถึงการสร้างพระพุทธรูปไม้แก่นจันแดงของพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยหมู่ภิกขุ เสด็จจาริกไปเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ ที่มาเข้าข่ายคือพระญาณของพระองค์ พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จไปสู่พระเชตวัน ไม่เห็นพระศาสดาและภิกขุสงฆ์ จึงเกิดความสลดพระทัยว่า ถ้าว่าพระผู้มีพระภาคไม่ประทับอยู่ เราจะได้อะไรเป็นตัวแทนของพระองค์เอาไว้กราบไหว้ เมื่อกลับมาจึงดำริว่าจะสร้างพระพุทธปฏิมา เมื่อเห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จกลับมาแล้ว จึงเข้าไปกราบทูลขออนุญาต พระผู้มีพระภาคก็ทรงอนุญาต เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็มาทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า เสด็จไปชมพระพุทธปฏิมา แล้วทูลถามว่า ผู้ได้สร้างพระพุทธปฏิมาจะได้ผลอานิสงส์อย่างไร พระศาสดาจึงตรัสบอกอานิสงส์โดยประการต่างๆว่า ผู้ที่ได้สร้างพระพุทธปฏิมาจะเป็นบุรุษก็ตาม สตรีก็ตาม สร้างด้วยดินเหนียวหรือศิลาก็ตาม สร้างด้วยโลหะและทองแดงก็ตาม สร้างด้วยไม้และสังกะสีดีบุกก็ตาม สร้างด้วยรัตนะและเงินทองก็ตาม ผู้นั้นจักได้อานิสงส์พ้นที่จะนับประมาณ เมื่อพระพุทธปฏิมาประดิษฐานอยู่ในโลกตราบใด โลกก็ชื่อว่าไม่ว่างเปล่าจากพระพุทธเจ้าตราบนั้น พระพุทธปฏิมานี้ได้ชื่อว่ายังพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นถาวร ผู้ที่ได้สร้างก็จะมีแต่ความสุขเป็นเบื้องหน้า แม้ปรารถนาผลอันใดก็จะสำเร็จสมปรารถนา แม้แต่พระองค์เองครั้งเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ก็ได้ทำพระหัตถ์ของพระพุทธปฏิมาที่หักให้บริบูรณ์ด้วยดินเหนียว อานิสงส์อันนั้นทำให้ได้เกิดในเทวโลก เมื่อจุติจากเทวโลกแล้วมาเกิดในเมืองมนุษย์ มีพระองคุลีเป็นอาวุธ ชี้ไปทางข้าศึกศัตรู ข้าศึกศัตรูก็ล้มเซซวนไปไม่สามารถจะสู้รบได้ เมื่อตรัสดังนี้แล้ว ก็ทรงนำเอาอดีตนิทานมาแสดงในเรื่องวัดตังคุลีราชกุมาร ผู้มีนิ้วพระหัตถ์อันวิเศษ สามารถเอาชนะข้าศึกได้ ด้วยการใช้นิ้วพระหัตถ์ชี้ใส่ข้าศึก วัดตังคุลีราชชาดกเป็นชาดกเรื่องที่ยี่สิบจากห้าสิบเรื่อง ของหนังสือปัญญาสชาดก แต่สมัยที่แต่งประวัติผู้แต่งและสถานที่แต่งยังคงไม่ชัดเจน หลักฐานบางส่วนที่เคยยอมรับกันก็เริ่มไม่เป็นที่แน่ชัด เพราะมีหลักฐานที่ค้นคว้าใหม่ได้บางส่วนมาขัดแย้ง ทัศนะที่ยอมรับกันตามที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงนิพนธ์ไว้ ในพระนิพนธ์คำนำของปัญญาสชาดก ในการจัดพิมพ์ครั้งแรกว่า หนังสือปัญญาสชาดกนี้คือประชุมนิทานเก่าแก่ ที่เล่ากันในเมืองไทยแต่โบราณห้าสิบเรื่อง พระสงฆ์ชาวเชียงใหม่รวบรวมแต่งเป็นชาดกไว้ในภาษามคธ เมื่อพระพุทธศักราชประมาณราวในระหว่าง สองพัน จนถึง สองพันสองร้อย ปี อันเป็นสมัยเมื่อพระสงฆ์ชาวประเทศนี้พากันไปเล่าเรียนมาแต่ลังกาทวีป เมื่อการรู้ภาษามคธแตกฉาน เอาแบบอย่างของภิกขุสงฆ์ในลังกาทวีปมาแต่งเป็นหนังสือภาษามคธขึ้นในบ้านเมืองของตน แต่งเป็นอย่างอัฏฐาธรรมาธิบาย นอกจากนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวถึงหนังสือเล่มนี้ไว้ว่า หนังสือปัญญาสชาดกนี้ ต้นฉบับเดิมเป็นคัมภีร์ลานจำนวนรวมห้าสิบผูกด้วยกัน เดี๋ยวนี้เห็นจะมีอยู่แต่ในประเทศสยามกับที่หัวเมืองหลวงพระบางและที่กรุงกัมพูชา ที่อื่นหามีไม่ มีเรื่องราวปรากฏว่า เคยได้ฉบับไปถึงเมืองพม่าครั้งหนึ่งพม่าเรียกว่าเชียงใหม่ปันนาถ แต่พระเจ้าแผ่นดินพม่าองค์ใดองค์หนึ่งดำรัสว่าเป็นหนังสือแต่งปลอมพระพุทธวจนะ สั่งให้เผาเสีย ในเมืองพม่าจึงมิได้มีหนังสือปัญญาสชาดกเหลืออยู่ นิทานในปัญญาสชาดก เป็นนิทานที่ไทยเรารู้จักกันอยู่ซึมซาบหลายเรื่องเช่นเรื่องสมุทรโคตร เรื่องพระสุทนนางมโนรา เรื่องสังทองเรื่องพระรถเสนและเรื่องคาวีเป็นต้น หมายเหตุผู้รวบรวม เรื่องอานิสงส์ในการสร้างพระพุทธรูปที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ เป็นเหตุให้ขัดแย้งต่อภาษิตและบัญญัติพระศาสดา ที่ตรัสไว้ก่อนปรินิพพานว่า พระองค์ให้ใช้ธรรมและวินัยที่แสดงไว้ดีแล้วเป็นศาสดาแทนต่อไป และยังตรัสให้พึ่งตนเองและพึ่งธรรมะ ไม่ได้ให้ไปพึ่งอย่างอื่น นอกจากนี้ได้ตรัสโทษของการแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้และไม่ได้บัญญัติไว้ ว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้และได้บัญญัติไว้ ย่อมทำมหาชนให้หมดความสุข เป็นไปเพื่อความฉิบหายแก่มหาชน คนนั้นย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก และชื่อว่าทำสัทธรรมของพระองค์ให้อันตรธานไป